ชยาสนากตา พุทธา เชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุ นาราสภาตันหังกราทโย พุทธา อัทเวสตินายกา สัพเพปติติตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเตปติทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปติติโตไมหังอุเรตภคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอนันทลาหุโร กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกะโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุคขโว กุมารกัสสโปเทโร มเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปารีนันทสีวรี เทราปัญจะอิเมชาตา นาราเตติรกามะมะ เสตาสีติมหาเทรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเทรา ชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิลเตเชนะ อังคมังเคตุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสี ทักขิเนเมตสุตตะกังทชักขังปัญจฉะโตอาสี วาเมอังคุลิมาระกัง คันธโมรปริตตัญจา อาตานาติยสุตตะกัง อากาเสชะทนังอาสี เสตาปาการสันทิตา ชินา นานาวรสังยุตตา สัตตปาการังกตา วาตาปิตาจะสัญชาตา พาหิรัชชันตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วสโตเมตกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชรมัชฌัมหิ วิหารันตังมหีตะเล สทาปาเรตุมังสเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุพุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมาอนุภาปาริโต จารามิชินปัญชเรติ